ช่วงนี้มาติดตามรู้ทันน้ำกันบ้างนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ภาคใต้ค่ะต้องติดตามการแจ้งเตือนภัยของเจ้าหน้าที่หลังจากที่มีพายุก่อตัวขึ้นซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดผลกระทบได้ติดตามได้ในรู้ทันน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันในรู้ทันน้ำทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ ยังอยู่กันที่ปัญหาน้ำท่วมนะคะคุณผู้ชมโดยเฉพาะที่จังหวัดยะลาตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมเช่นเดียวกับพื้นที่อื่นด้วยค่ะ อำเภอรามันจังหวัดยะลาประสบภัยน้ำท่วมแล้ว3ตำบลสาเหตุก็เป็นเพราะเกิดฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันในพื้นที่ทำให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำปัตตานีสูงขึ้นและไหลท่วมพื้นที่การเกษตรและบ้านเรือนประชาชนค่ะปัญหาที่เกิดขึ้นนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีกำชับให้ผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดเร่งช่วยเหลือโดยจังหวัดยะลาได้เปิดศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย วาตภัยและดินถล่มจังหวัดยะลาเพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนมีการเตรียมเครื่องมือและยานพาหนะไว้ใช้ในยามฉุกเฉินด้วยค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานายเดชรัตน์ซิมสิริบอกนะคะว่ามีพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังดินถล่มคือเบตงทานโตและบันนังสตาส่งผลให้ราษฎรได้รับความเดือดร้อนส่วนการแก้ปัญหาเบื้องต้นได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปสำรวจข้อมูลความเสียหายพร้อมให้การช่วยเหลือแล้วค่ะ สารคดีสั้นหนึ่งน้ำใจเดียวในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูแนวทางตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันค่ะ
ในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรแต่ละครั้ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงศึกษาข้อมูลจากสภาพความเป็นอยู่ของราษฎรด้วยพระองค์เอง แล้วทรงรวบรวมข้อมูลที่ได้ทรงปรึกษากับบรรดาข้าราชการที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลเหล่านั้น ทุกแง่ทุกมุมของปัญหาต่างๆ แล้วทรงพิจารณาตัดสินพระทัยว่าจะพระราชทานความช่วยเหลือราษฎรแต่ละพื้นที่ได้อย่างไร ในขณะเดียวกัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะมีพระราชดำรัสแนะนำราษฎรให้รู้จักพึ่งพาตัวเอง ให้ร่วมมือกันปรับปรุงหมู่บ้านของตน ให้รู้จักความสำคัญของการศึกษา การรักษาสุขภาพพลานามัย พร้อมทั้งพระราชทานของใช้ที่จำเป็นแก่ราษฎร ตลอดจนยารักษาโรค และอุปกรณ์การเรียนแก่นักเรียน ในทุกครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยม
ตามติดสถานการณ์น้ำกับสบอช.ในวันนี้คุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ภาคใต้ยังต้องติดตามสถานการณ์น้ำท่วมและฝนตกหนักต่อไปด้วยนะคะ
ทางสตูลเรามีแผนอยู่แล้วนะครับ เรื่องแผนการป้องกันอุทกภัยวาตภัยและโคลนถล่มเพราะฉะนั้นเนี่ยทางจังหวัดไปเองก็โดยผู้ว่าการจังหวัดสตูลท่านเหนือชัยจิระอภิรักษ์ก็ได้ สั่งการแจ้งเตือนมาแล้วในช่วงดังกล่าวนะครับ แต่ในกระบวนการทั้งหมดเรามีแผนอยู่แล้วนะครับพื้นจังหวัดมีแผนเผชิญเหตุอำเภอมีแผนเผชิญเหตุ จังหวัดก็มีกองบัญชาการส่วนหน้าและขณะเดียวกันทางจังหวัดเองก็มี ชุดเผชิญเหตุอยู่ ซึ่งทางจังหวัด มีการติดตามเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมง แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเราแจ้งเตือนประชาชนตลอดเวลาที่ได้ข่าวนะครับ แล้วก็ มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ในการติดตามของเราเนี่ยมีติดตามสภาพทั้ง ที่ น้ำฝนนะครับ น้ำท่า ซึ่งแต่ว่าตอนนี้น้ำฝนน้ำท่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคิดว่ายัง ไม่มีปัญหาอะไรในช่วงนี้นะครับแต่ต้องติดตามนะครับเพราะอากาศเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรเนี่ยทางจังหวัดนะครับหรือว่าการจังหวัดก็ต้องแจ้งเตือนและก็ประสานงานกับผู้เกี่ยวข้องซึ่งมีอำนาจหน้าที่ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยอยู่ทุกคนอยู่แล้วนะครับ
รู้ทันน้ำวันนี้ สวัสดีค่ะ